พื้นฐานของพื้นฐานเพราะว่ามันเป็นกีฬาเริ่มต้นของทั้งหมดเลย
อ่ะ
ก็คือการเรียนยิมนาสติกนั่นเอง
ใช่
นะนะ
เอาแขนดันเออ
โอเค
เออ ดีมาก
สะพานโค้งลูก
มาเก็บเลย
เจ็บอะไรลูกยังไม่ทันทำอะไรเลย
ชั่วโมงนึง เอาไงกับเด็กพวกนี้ดีวะ
ทำไมต้องพี่ upside down ไม่ใช่ upside down
เมื่อไหร่จะตื่น
มันไม่ไปเบียร์ค่ะ
พี่เป็นไร
ถูพื้นเหรอ
ขาใช้ไม่ได้เหรอลูก
เดี๋ยว
ขาขาดเหรอ เอ้า
บอกบอกคือ
โอ
โหกล้ามเนื้อมันไม่มีขนาดนี้สงสัยมันมีต้องไปหาที่ให้เรียนออกกำลังกายกล้ามเนื้อแล้วละมั้งลูก
้
ไม่ไม่เจอพี่ดีเดินพาตัวนั้นไปแล้ว
ไปตามให้หน่อยได้ไหมครับ
อยู่นู่น พี่ทีบอกว่าไม่
มันมีเคยสอนว่าห้ามเซโนไงพี่ทีเราเป็นพี่ทีนะพี่ลาบสื่อสาร
พี่ที พี่ทีครับพี่ที พี่ทีพี่ทีต้องห้ามพูดไม่สิพี่ทีเพราะเพราะว่าเพราะว่ามันมีโซ่แล้วไง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Beam Oil Channel นะครับผม ก็ช่วงนี้ลูกปิดเทอมไง เราก็จะหาอยากจะหากิจกรรมอะไรให้ทำ
ก็คือเราอ่ะมีให้เขาไปเตะบอลแล้วใช่ไหมอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราสองคนไปขวนขวายหามาให้เขาเล่นก็คือ
ใช่
จริงๆมันเรียกว่าอะไรนะ tricking อะไรของเธออะ
Tricking คือมันเริ่มมาจากนี่พ่อไถ ไอ จี ก็ไถไปแล้วก็เจออะไรพวกแบบเนี้ยงอเป็นไง
เออ อยากดู
เจ๋งไหม
ใช่
ใช่ ความคาดหวังคือแบบ
อ่ะให้ลูกดูให้ลูกดูให้ลูก
ได้ไหมให้ดูได้ไหม
เดี๋ยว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 พ่อเปิดให้ดูนี่เงี้ยฮึบฮึบ
มันเป็นการแบบฝึกการใช้ร่างกายแหละ
ฝึกการทรงตัว
เออฝึกการทรงตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วออยว่ามันเป็นการ
กระโดดจัดลำดับร่างกาย
เออมันเป็นการต่อยอดสู่กีฬาอื่นๆ ได้อีกแบบหลากหลายในคือเหมือนเราเตรียมร่างกายลูกให้พร้อมก่อนที่เขาจะ
ใช่
มันมามีมามีแกให้ดูได้ไหม
แบบ งั้นก่อนไปน้องพี่อาจจะกินใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะแล้วพี่อยากกินซีวีใช่ค่ะแล้วพี่อยากกินซีวี
ชีวิตมีกี่รสลูก
สอง
สอง มีอะไรบ้างครับ
สองมีรสอะไรมั่ง
เลมอน
เลมอนกับ orange
กับ orange จะพี่หยุดกินไม่ได้เลยเพราะว่ามันอร่อย อะไรชื่นๆครับอะไรสุดๆครับ
เขาฉีกขาแล้วล่ะนะ โอเคลูกไม่ต้องไปเรียนแล้วล่ะ เก่งแล้วขนาดนี้ พิธีตีลังกาได้แล้ว โอ้โห
ไม่ใช่
สุดยอด
นี่ไม่ใช่ตีลังกา เมื่อกี้พิธีแค่นอนอย่างนั้นเฉยๆพิธีไม่รู้เตียงอ่ะ
โอเคไปค้นหามามันยังไม่มี คือเรายังไม่เจอดีกว่า
ใช่เรายังไม่เจอ
ที่ที่แบบเรียนแบบนี้เลยแบบเป๊ะ
แต่เราเจอที่เรียนน่าจะเรียกว่าพื้นฐานของพื้นฐานเพราะว่ามันเป็นกีฬาเริ่มต้นของทั้งหมดเลย
อ่ะ
ก็คือการเรียนยิมนาสติกนั่นเอง
ใช่
อ่าวันนี้เราก็เลยจะให้ลูกไปลองเรียนยิมนาสติกดูเดี๋ยวตามไปเลยว่าออกมาเป็นไงเพราะว่าพิธีเนี่ยเขาอยากเรียนมากเลยใช่ไหมลูก
พิธีกลัวเกลียวออกกำลังกาย
อะไรนะพิธีเขาอะไรนะ
กลัวเรียนออกกำลังกาย
อ๋อ
ตอนนี้พี่ทีเขายังไม่พร้อม แต่เรามาเตรียมความพร้อมให้พี่ทีกันก่อนดีกว่าด้วยซีวิตนะคะ เขามีสองรสนะคะ ก็คือเรมอนนะคะ แล้วก็ orange อร่อยทั้งสองรสเลย ออยชอบทั้งสองรสเลย ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยว่าชอบน้องคนไหนมากกว่ากันนะคะ
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
อุ้ยดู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 
เป็นไงเป็นไง
เก่งเลย
ซีวิตเนี่ยนะครับกล่องหนึ่งเนี่ยเขามีวิตามินซีมากถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเป็นปริมาณที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้เองด้วยนะครับมันจะทำให้เด็กๆนะครับสนุกได้เต็มที่แบบมีซีไม่มีแผ่ว
วิตามินซีเนี่ยนะคะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากเลยนะคะ นอกจากเขาจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนี่ยเพื่อให้เราไม่เป็นหวัดง่ายแล้วนะคะ ยังช่วยป้องกันการเป็นเลือดออกตามไรฟันนะคะ และนอกจากนี้ก็จะทำให้ร่างกายสดชื่นกระปรี้กระเปร่าอีกด้วยค่ะ แล้วพอร่างกายเราเนี่ยมีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าใช่ไหมคะลูกของเราก็จะอารมณ์ดี พอลูกอารมณ์ดีนะคะเขาก็จะมีความสนอกสนใจในการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆรอบตัว พัฒนาการทางด้านร่างกายและสมองแล้วก็จิตใจของเขาเนี่ยมันก็จะได้ดีไปด้วยนั่นเองนะจ๊ะ
พร้อมที่จะลุยทุกกิจกรรมในวันนี้รับรองว่าพิธีต้องสนุกสนานแน่นอน
ใช่ ฉันก็ว่าอย่างนั้น
แต่จะว่าไปแล้วอะซีวิตที่เราเคยเห็นอะมันเป็นเหมือนขวดแก้วนะแล้วก็มีฝาปิดอย่างนี้ใช่ป่ะซึ่งจริงๆแล้วมันอาจจะไม่เหมาะกับเด็กเท่าไหร่นะพอเขาออกแพ็กเกจจิ้งแบบนี้มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเด็กๆสามารถพกไปไหนได้แล้วก็
อ่ะใช่ใช่ใช่ ใช่
กินสะดวกด้วย
แล้วเวลาเราพกใส่กระเป๋าอะไรไปเราก็ไม่ต้องกลัวแตกไงเพราะว่าอันนี้ก็คือแบบ
ใช่ จิ้มแล้วก็
เออ
ดูเลยเหมือน
ดูดได้เลย
เออ
ประมาณแบบกล่องนมเล็กๆกล่องนึง
ใช่แบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าซีวิตมินินะครับ
ถ้าอย่างนั้นเราพกซีวิตวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปด้วยเลยละกันนะวันนี้ ซีจะได้ไม่ drop เขาจะได้สนุกอย่างเต็มที่ไปเลยจ้า
เอาไปเป็นแพ็คเลยนะเพราะว่านี่ลูกกินจะหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวหลานเราไปด้วยไง
อ๋อเออใช่
ให้หลานๆกินด้วย ใครที่ต้องการจะซื้อนะคะ ก็สามารถไปตามซื้อกันได้แล้วนะคะ ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์ต่างๆนะคะ
Shopee Lazada นะครับหาได้หมดเลยครับผม
ไหนเรามีความสามารถอะไรบ้าง พื้นฐานเรามีอะไรบ้าง
หนึ่งสองสามนี
นี่
่ นี
ว้า
่
ว
โอเค
เอาซีวีไปด้วยมามิ
เอาไปดีไปด้วยนะหมอเข้าแถวเข้าแถว
อ่าเข้าแถวนี่ฟังพี่เขาด้วยนี่นี่นี่ฟังคุณครู
in the line in the line เข้าแถว ขยายแถวกางแขนกางแขนนะ
อ่าทำตามทำตาม
ใครเรียนมาเดี๋ยวจะสอนนะ พากลับบ้านเลย ไม่ต้องเรียนเลย
ยกมือขึ้น
เริ่มต้นได้ดีเริ่มต้นได้ดี
น้องพีตั้งใจฟังหน่อยลูก
สองสาม สี่ ห้าโอเค อันนี้เปลี่ยน เอาเปลี่ยนข้างเปลี่ยนข้าง
เปลี่ยนข้างลูกอันนั้น
กระโดดเป็นกระต่ายเลย
ไม่กระโดดละลูก หนูจับเฉยๆพี่จับเฉย
เอาแล้วนี่นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้เอา
สาม สี่ห้าก็ลงแต่เลยอ่า
ก้มลงก้มลงอ่าขาตึงๆไว้
สอง
ๆวิธีดีๆ ลูกเดี๋ยวเจ็บ
แยกขาออกเร็วเหมือนซูโม่เลย
สาม สี่สี่ สี่
หงายท้องไปเลย
ครับ
เอาขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว
เฮ้ยน้องพี
สอง
วีมันฉีกขาได้
พี่พีทำได้
สี่ห้าอ่าทีนี้ดูคุณนะบิดฝั่งนี้ค่ะ อ่าอันนี้บินเลยบินเลย อ่า
ต่อไปยกมือขึ้น
อ่าโก้ลงไป
ก้มลง
ก้มไปด้านหน้าอ่า สอง สอง
คนไหนไม่เชื่อฟังให้ครูตีได้เลยนะคะ
หนูไม่ได้ก็ทำ
รับบทแบบนี้โหด นนนท์ครูพูดว่าทำอะไรเหยียดเท้า
เอาง่วงแล้ว
อันนี้ชูมือขึ้นครับ
อ่ะ ชูมือขึ้น
อ่าโก้ลงไป
พิธีก้มลงไป
สอง สาม ห้า สาม
มีคนแอบดูอยู่หลัง
นาราเอาเท้างอเข้ามา
อ่าโอเค
ถึงจะ
เห็นเห็น
สมัยตอนเราได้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  ได้พี่บี
ต่อไปเป็น
เหนียว
กลับบ้านไหมล่ะเนี่ย
หนึ่ง
ตั้งขา
ถูกครับ
อ่ามองมือไว้ครับถูกต้อง
อ่านี่แบบนี้เลยแบบนี้เลย
เข่าขาคุกเข่าไว้
อ่าดูมือนี้ขึ้นดูมือหนึ่งก็อ่าอีกมือจับข้อเท้าไว้
น้องพีครับ ดูซิครูทำยังไง
อ่าถูกต้องอ่าถูกต้อง ทีนี้มองไปด้านหลัง
อ่าเอ็นเป็นล่างหลังเปิดจับข้อเท้าอ่านี่แหละ
เออ
อ่าอย่างนี้แหละ เออ
เออ อย่างนี้น้องพีสวยมาก
นี่แหละโอเค
อ่ะทีนี้มีสองมือได้ไหมครับสองมือ
อ่าจับสองมือเลยจับขาจับข้อเท้าตัวเองสอง
อ่า
จับข้อเท้าสองข้าง
อ่าสองข้างเลยสองข้างเลย
ตัวอ่อนเนี่ย
หนึ่งห้าเปิดเข้าเยอะ
ทำ ฤาษีดัดตน
ขา อ่า
โอเคเข้าใจแล้วทำไมต้องใช้ครูเยอะ
นนนท์
อุ้ยนนนทำได้แล้ว
อ่านี่แหละ
พิธี
หรือว่าแค่ทำผิดท่า
อุ้ยน้องพีทำได้เอาพิธีทำไม่ได้อยู่คนเดียวเลยอะ
เหมียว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 
อ่าโอเคครับ
พี
เหมียว
ลุกขึ้นมาเร็ว
เหมียว
อ่าต่อไปอ่าอึ๊บขึ้นมาบินบินซูเปอร์แมนบินอ่าหนึ่ง
เออ ดีมาก ยกยกอีก เอาแขนยกอีกโห
อ่ะ
มันไม่มีแรงเลย แขนมันไม่มีแรงเลย
เอาไปเอายกขึ้นมา
เอาแขนด้านเออ
โอเค
เออ ดีมาก
สะพานโค้งลูก
โอ้เจ็บ
โอ้ย
มันไม่ง่ายนะบีมวางให้ดี เอาแขนวางให้ดี ยากเลยอ่ะ วันทูที แขนไม่ตรง
อ่ะ
เฮ้ยตายแล้วตายแล้ว
วิ่งตามคุณมานะวิ่งตามคุณมา
อ่าไปวิ่งสามรอบอ่า
ไม่ไหว ช่วยหน่อยไม่ไหว ช่วยหน่อย
เร็วๆขึ้นมาให้ทันเร็วขึ้นมาต่อ
ไม่อยาก เราไป
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
เธอจะปล่อยตัวลงทำไมเนี่ยมันรู้ว่ามันนิ่งไงมันเลยปล่อยตัวลงอ่ะมากิน มันมีมีน้ำส้ม
เสร็จแล้ว น้ำส้มเหรอ ใช่ใช่ เราอยากผิดอัน กลับบ้านเลยอ่ะไม่อยากฟังสุดฟอ
อ่ามาทางนี้เร็วหันหน้าหันหน้าไปทางนี้เร็ว
ว่าเดินนั่งแม่
ยืนเก็บคองอเข่าแล้วก็ยืนอ่า
ตีลังกา
อ่ารู้จักไหมม้วนหน้ารู้จักไหมม้วนหน้า
นี่ไงไปแล้ว
อ่าอันนี้อ่า
อ่านาน่าดูตัวเองนาน่าดูตัวเอง
มาเลยอ่ะ
อาชิดกันให้ตัว
ยืดตรงเท้าเท้าชิดกันเท้าชิดกันอ่าเท้าชิด
หันมาดูดู
ก้มเยอะๆก้มเยอะๆโลไป
เก็บข้อ ข้อ
โลไป อุ้มมาครับคนไหนก็ได้
ยกก้นโด่งอ่า
เออ
ต่อไปก้มเยอะๆก้มเยอะๆครับสูงหน่อย
มาเก็บเกิน
ไหน
เจ็บอะไรลูกยังไม่ทันทำ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แก้หน้าให้หน่อยดิ
มามีทำได้
อ่าเอามือว่าง
อ่ามือวางข้างหน้าอ่า
ยกก้นสูง
ยกก้นสูงๆอ่าใช่
แล้วก็อ่าคนนี้ใช้ได้อยู่ดี
ต่อไปก้มเยอะๆอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
นี่อ่าเหลืออีกอันหนึ่งแล้ว เอามือไปข้างหน้าอย่างนี้อ่า เออเยอะไปเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะ
ต่อไปอ่า
เราจะตี
น้องพีคะมานี่ครูสอนมา
นั่งลงอ่า
นั่งดีๆอ่ะดูครู
อ่าต่อไปเอ็นลงไปปุ๊บ ดัน
โอ
ว้า
้
อ่าก็ยกปุ๊บอ่ายืนนะยืนนะอ่า
ว
ยากว่ะ
เดี๋ยวหลังหักนะ
อ่ามองบ้าบ้าอยู่ไหนลูก
อยู่นู่น
อ่าเท้า
อยู่นู่น
อ่าบ้า
ไม่อยากแล้ว
โอเคอ่าทำดาวลงมา
เย้
โอเคดีมาก
ตรงไว้อ่าขาตรงไว้อ่า
อ่าน้องน้องน้องคนนี้ขาตรงอยู่ขาไม่ตรงอะไรอ่าไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ทำได้ทำได้
อ่าจับไว้แน่นนะครับจับไว้แน่นอันนี้เขาเรียกว่าบาดูบาที่ อ่ามองเท้า
ไม่เอา
อ่าปล่อยมือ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 
ปล่อยมือ
ยืนนะ
เก่งมากลูก
ไม่ชอบ
ไปเรียนสิลูก อะไรก็เอาลงไม่ได้นอกจากคลิปไป ไปเรียนลูกไป
อันนี้เป็นรสเลมอนเนดลองชิม เก่งมากพี่
ห้าโอเค
เย้
ครบแล้วห้าที
แล้วโดนลงมา
พี่
อ้าว
ไม่ชอบพี่ไม่ชอบแล้ว
พี่เก่งมาก
ไม่มีทำไมแข็งแรงมากเลย
เก่งมาก มีรู้แล้วมีรู้สไปเดอร์แมนต้องฝึกอันนี้นะ บอกอยากปีนตึกไง
อ่า อ่าจับไว้อ่า
เย้
ไหนนับหนึ่งถึงห้าดิ
เห็นไหมทุกคนช่วยจับอยู่
ไหนนับหนึ่งถึงห้าหน่อยหนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สอง
สาม
อย่าสะบัดขาลูก
ห้าว้าว
สี่ ห้าโอเค ลงได้
เก่งมากสไปเดอร์แมน
ต่อไปยกขาสองตัว
ว้า ว
สอง สาม สี่ ห้าโอเค
เหมือนลิงเลย
สองมือ
จับอย่างนี้อย่างนี้เออแล้วโหนไว้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
วันนี้กูกำลังปรึกษากันว่าจะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
เหลืออีกตั้งชั่วโมงนึงเอาไงกับเด็กพวกนี้ดีวะมันเริ่มยิ้มแล้วมันเริ่มยิ้ม
จะรับ
อยากไป
อยากไปไหนอ่าเป็นตัวอย่างให้น้องก่อนดูก่อนเร็ว
อ่ะเดี๋ยวพี่จีดูเจเจทำนะเดี๋ยวเจทำดูเป็นตัวอย่างนะ
อ่า
ไม่เอา
กระโดดสูงมากเลยนะเนี้ย
อ่านั่นน่ะฟัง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 เดี๋ยว
ไม่เอา
แนะนำ แนะนำ
ยกมือไว้นะ
โอ้ย แขนตรงไว้
อ่าแขนตรงไว้
อ่ะมองมือตัวเองเห็นมือตัวเองไหมลูกเห็นมือตัวเองไหม
อ่าเห็นไหมเห็นมือตัวเองไหม
พี่เก่งมาก
อ่า
แล้วพี่อย่างเท่เลยอย่างเท่เอามือเอามือค้ำพื้นเอา
เอามือเอามือ
อ่าต่อไปมือดันพื้นอ่าใช่
มือค้ำพื้นสไปเดอร์แมนเก่งมากเก่งมาก
อ่
นี่มันสไป
ลูก
า
เดอร์แมนชัดๆเลยอะ
อ่าแล้วเขาจะไปถอดหน้ากากช็อตนี้ห้อยหัว
สอง
ทำไมเราพี่อัพไซด์ดาวเราพี่อยากหยุดแล้ว
อ่ายังหยุดแล้วโอเค
เย้เก่งมาก
ได้คนหนึ่งก็ยังดี เพราะไปเตะบอลก็อย่างนี้เหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้มันเป็นการออกกำลังกายมันดีต่อร่างกายมันทำให้พิธีแข็งแรงนะ
ไม่เอา ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันไม่สนุก
สนุกสิดูสิหัวเปียกไปหมดเลยไม่สนุกอะไร
ทำไมเมื่อกี้เราไม่เก่งไหม
เก่งมาก
อะไร
พิธีก็เก่งเหมือนกันแบบนี้ช่วย
นี่ไม่เก่ง
นะ
นี่ไม่เก่งนี่ไม่เก่งนี่ไม่เก่ง
นะ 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 นะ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 
ไม่ชอบ นี่ไม่ชอบ
ไป ไปเร็วไปไปเร็วไป
แขนตึงไว้
เฮ้ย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 
แขนตึงไว้แขนตึงไว้
เอ้ยตึงตึงตึงแขนตึงแล้ว
อะไรจะไม่ลง
รู้สึกเหมือนกุ้งเทมปุระเลย
มันไม่รับหัว
เขายืดกุ้งแบบนี้แน่เลยมาเร็วทีนี้พอทำแล้ว
มาอ้อมแล้ว
ไม่ชอบเหรอไม่ชอบจริงๆหรือเปล่าหรือว่ากลัว กลัว
กลัวทำไมนี่พ่อก็ช่วยจับดูเจเจสิ
นี่พ่อก็ลองด้วยนะ
พี่ทีไปลองก่อนพี่จะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงถ้าหนูไม่ลองหนูจะรู้ได้ไงลูก
ไม่ชอบเอาไฟดาว
ไม่ชอบ upside down
ฮะ เสียใจเรื่องอะไรลูก
เสียใจเรื่องที่ฝนตก
อ้าวฝนตกทำไมต้องเสียใจด้วย
เราเราได้เข้าไปในรถยังไง
เดี๋ยวฝนก็หยุดลูก ไม่ต้องเสียใจเนาะ
ลองดูลองดู
ไม่ชอบ
มีคน save ให้
อ่ะแล้วหนึ่งสองพี่ก็ช่วยรับอยู่ไม่เป็นไรครับ
อันนี้ พี่เขาช่วยรับอยู่
ไม่ชอบ
อ้าวแล้วขึ้นมาทำไมอะลูก เย้ อ่ะอย่างน้อยกล้ากระโดดได้ยังดี
อืม
เฮ้ย พี่เก่ง นี่
โอ้ยพี่ ไม่กลัว
อ๋อพี่ทีกลัวเหรอพี่ทีไปเล่นอย่างอื่นไหมล่ะ ดีไหม
ไปให้น้องนั่งเลยดีกว่า เด็กกลัวเลยอ่ะต่ำๆก่อนลูกต่ำๆก่อนแขนที่ตัวนี้อ่ะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนโอเคไหม อ่าไปคนละสิบรอบป่ะลูก
ฟัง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 
ฟังฟังคุณครูไม่ต้องกลัวดูพ่อ
ไปเท้าแหลมชี้พื้นเลย
สนุกมากเลย เอาไหมพี่ที
ไม่เอา
โอ้ เออ
อ่าครับ อ่า
ต่อไหม แต่พ่อหลุดไปแล้วเนี่ย
เออเออ
นั่งสองคนได้ไหมนั่งสองคนพ่อไม่อยู่พ่อไม่อยู่
กล้าไหม
เย้เย้
อะไรตกวะ เอาหัวหลุดหัวหลุดอ่า
มาสิ
พอยัง พอยัง น้องพี่พอยัง
เออเออ
ยัง
เวลาหยุดหยุดอย่างนี้ครับหยุดขาแยก อะไรหยุดใช่ครับ
เออย่างกันนะ
โอเคเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวไปดื่มน้ำพักเบรกก่อนนะได้ไหม
ครูครับแต่แต่แต่เราไม่อยากให้นนนร้องไห้อีกอะเพราะว่าเพราะว่านนนกลัวโอเคทุกคนอย่าได้นอนแน่
อ๋อ
That was so good.
ไปเบรกก่อนเร็วไปไป
อ่ะไปดื่มน้ำไปดื่มน้ำไปเร็ว
อ่า อ่าหนึ่ง
มือไม่จับเลยอะมือ
ตอนนี้พี่เขาก็ยืนอย่างเดียวเลยนี่หว่า
อ่า
บาเบ้ดูเราไปสิ
โอ้ย so strong
พี่ดี
พี่ดีดูพ่อ
พี่เดินนี่
เอออย่างน้องพีถูกต้อง
เอ๊บ
แขนตึงไว้ลูกแขนตึงไว้
จับไว้จับไว้
ปล่อยแขน
อ่าทีนี้อ่าแขนตึงไว้อ่ะไว้เท้าไว้ลูกไว้เท้าไว้อ่า
มันจะไปยากอะไร นี่
นี่ขนาดเวทมาแล้วนะ
มันใช้คนละ skill กัน รักมันยากนะ ต้องแข็งแรงมากเลยนะ
คนกล้ามเนื้อหน้าท้องแยกคนกล้ามเนื้อหน้าท้องแยก
โอ้ยเจ็บ
ตรงกลางเนี่ยตรงแกนกลางอ่ะ
เฮ้ยมามีดูพี่ดี เฮ้ยพี่ดี พี่ดี ว้าว
มาเจ็บมาเจ็บ
จบจบแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนจบแล้วเฮ้ โอ้ยปวดไหล่
กลับบ้าน อย่าทำเยอะเราอ่ะเดี๋ยวตก
มาเนี่ยเนี่ยนวดให้
เมื่อกี้ตอนในนี้ลงมาจากไอ้บาร์คูน เจ็บเลย
ต้องอย่าลืมสิว่าเราสี่สิบกว่าแล้ว
เอาเอามือแตะขา
เอา
ยกขาตีได้ไหมยกขาตี
อ่ะ
อ่ายกขาตี
โอเคเก่งมากครับ
อ่าต่อไปอ่า butterfly
อ่ะ butterfly ผีเสื้อครับผีเสื้อบินลูกบินขึ้นไป
เราชอบบิน
บินแล้วลูกบินแล้ว
เราชอบบินอ่ะ
บินแล้วบินแล้วลูกบินแล้ว
อยากบิน
ทั้งหมดทำความเคารพเร็ว
สวัสดีครับครูก่อน
ขอบคุณครับก่อน
สวัสดีสวยๆแบบที่มันมีสอนเร็ว
ครับโอเคอันไหนปรบมือสามครั้งหนึ่งสองสามเย้โอเคเสร็จแล้ว
สนุกไหมลูก สนุกไหมครับพี่ที สนุกเหรอวันหลังมาอีกไหม
น้องพีล่ะ น้องพี ครูถามว่าสนุกไหมน้องพี
น้องพีคราวหน้ามาอีกไหมลูก
มาเล่ามา
มาอีกนะนนท์สนุกไหม สนุกมาอีกไหม มาอีกไหมครับ มาอีก
อย่างที่พูดไว้ตอนต้นนะครับว่าผมตั้งใจว่าแบบอยากจะให้ลูกตีลังกาได้ ทุกคนก็เห็นศักยภาพแล้ว ในการที่จะแบบว่าลูกเราจะตีลังกานะ ไม่ไม่
แต่เธอจะพาพี่ทีมาอีกไหม
แต่พี่
แต่น้องพีเขาชอบไง
เออพี่ทีก็ชอบอยู่นะ
คืออย่างฟุตบอลเงี้ยน้องพีเขาดูไม่ค่อยชอบใช่ไหมแต่เขาก็ไปทุกทีเขาก็สนุกทุกทีเนาะ
เออ
แต่อันเนี้ยพอมาเล่นอันเนี้ยดูน้องพีชอบมากกว่า แต่พี่ทีก็ดูแบบชอบน้อยกว่า เราก็ต้องควรพาพี่ทีมาอีกไหมเพราะว่าน้องพียังไปเตะบอลเลย จริงๆก็คือหาที่ให้เขามาระเบิดพลังแหละ
แล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกด้วยอ่ะที่เขาได้มาเจอคุณครูนะครับ ก็อาจจะแบบยังแบบต้องทำความรู้จักกันก่อน เออมันจะมีความเกรงกลัวนะ ต้องค่อยๆ สร้างความเกรงกลัวขึ้นมา
เอาว่ามันเป็นพื้นฐานของการต่อยอดไปเล่นกิจกรรมอื่น ไม่ว่าจะเป็นการเต้น การออกกำลังกายอื่นๆ เล่นบาสเล่นอะไรอย่างเงี้ย มันได้หมดเลยไง แล้วมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง
กล้ามเนื้อพ่อเนี่ยแหละก็ยังไม่แข็งแรงเนี่ยปวดไหล่ไปหมดแล้วเนี่ย
เออขนาดพ่อเวทตลอดนะ
My God ไม่หรอก
แต่ว่าถ้าเราเนี่ยไม่มีแผลไส้ติ่ง เดี๋ยวเราจะทำให้เธอดูว่าเออที่ถูกต้องมันต้องยังไง
ก็ยังไงเจอกันอีกอาทิตย์หน้านะครับสำหรับอาทิตย์นี้พวกเราลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ
กลับหลัง
ม้วนม้วนเลยม้วนม้วน <laughs> ตุ๊กตาล้มลุก